วันก่อนมีโอกาสได้ ไปทดสอบการทำงานหรือการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้า ของบริษัท NEX นะครับ ก็ NEX นี่ก็ส่งรถ EV Bus มารับถึงบริษัทเลยทีเดียวครับ แล้วก็เดินทางตรงไปยังสำนักงานใหญ่ของบริษัท NEX ที่อยู่แถวสุวรรณภูมิครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน รถบัสไฟฟ้า ที่เราเดินทางกันไป บรรยากาศนั่งสบายครับ เสียงเสริงก็ ไม่ดัง แล้วเราก็มาถึงบริษัท NEX ครับ เข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูง CEO ครับ ก่อนที่จะเดินลงมาดูรถยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆ ที่เป็นทั้งรถบัส ทั้งรถทรัค รถขนขยะ นะทั้งเล็กทั้งใหญ่ รถ ขนของเหลวนะฮะ ขนน้ำ ซึ่งทั้งหมดที่เห็นนี่นะครับ รวมถึงรถบัสขนาดใหญ่ที่เห็นนี้ด้วยเนี่ย เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะ ไฟฟ้า 100% นะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เลย นะก็ทุกคันก็สามารถที่จะ ทำงานได้โดยไม่ปล่อยมลพิษออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถคันใหญ่เป็นรถไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดนี้ยังเป็นรถที่นำเข้ามาจาก ประเทศจีนนะฮะ แล้วก็กำลังจะมีลายการผลิตในเมืองไทยกันทั้งหมดเลยครับ เบาะที่นั่งนี่ก็ไม่แพ้เครื่องบินเลยนะครับ หรูหรากว้างขวาง นั่งสบายครับ นะนี่ก็เป็นพื้นที่คนขับสำหรับรถบัสไฟฟ้าคันนี้ คันถัดไปที่เห็นนี่ก็เป็นรถขนน้ำแล้วก็มี ระบบสเปรย์ฉีดถนนนะครับ เอาไว้ล้าง ถนนนะสำหรับกรณีที่ต่างประเทศเขามักจะทำความสะอาดพื้นถนนไปด้วยเพื่อไม่ให้ฝุ่น มันคลุ้งหรือเกิดสิ่งสกปรกอยู่บนถนนนะครับ ก็ห้องโดยสาร เรียกว่าเป็นห้องคนขับกันแล้วกันนะครับ ตรง ด้านหน้านี่ก็กว้างขวางนั่งสบาย สังเกตด้านล่างก็จะมีที่พ่นน้ำนะฮะเป็น หัวสเปรย์ฉีดลงไปกับพื้นเพื่อ ล้างพื้นนะครับ ด้านหลังก็เป็น ระบบปั๊มน้ำนะระบบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวถังน้ำครับ ก็ทั้งหมดนี่ ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ มีที่ฉีดน้ำอยู่ด้านหลังด้วยนะฮะ ผมเองก็มีโอกาสได้ลองขับนะฮะเจ้า รถขนน้ำคันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้แบบทดลองเปิดปั๊มเปิดระบบฉีดสเปรย์น้ำปรับความแรงของน้ำที่ฉีดออกมาได้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าขับได้ ไม่ยากครับ แล้วก็การควบคุมนะอัตราเร่งต่างๆก็ทำได้ดีนี่ก็เป็นภาพผมเองนะครับ กำลังจะขับรถออกไปทดสอบนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าบรรทุกขนาดใหญ่เอาไว้ใช้ในเหมือง นะห้องโดยสารกว้างขวาง มีระบบกล้องนะฮะของการถอยหลังเดินหน้า นะครับก็ใหญ่โตมโหฬารทีเดียวครับเหมาะกับงาน เหมืองหินนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในห้องโดยสารครับ สำหรับระบบเกียร์ก็ใช้กดปุ่มเอานะฮะ ก็คันใหญ่โตทีเดียว